สวัสดีค่ะมาดูนะคะ
ลูกชิ้นฮ้อนโอ้แต่ฮ้อนอุ้ยฮ้อนสดๆร้อนๆพี่น้องเอ้ย
บ่าวบ้านนอก เพิ่นกินข้าวส้มตำลูกชิ้นย่าง
สด สดจากไร่นะครับ
แซ่บหลายพี่น้องเลยแซ่บคักนะ
ไร่สดจากอันนั้นเลยพี่ครับ
ข้าวเหนียวสาหร่าย
อันนั้นได้การเลยพี่น้องเอ้ยสุดยอดเด้อ
ข้าวเหนียวห่อ
หอม
อันนั้นกินข้าวเหนียวกับสาหร่ายมันนะ
สาหร่ายอ่ะ มาดู มาดูข้าวเหนียวห่อสาหร่าย
อือหือ
แอนกินข้าวเหนียวกับสาหร่าย
อุ้ยมันกรอบ สาหร่ายมันกรอบมากอ่ะ มันห่อไม่ได้ ดู
แต่ไทยบ้านนอกเพิ่นกินกับส้มตำลูกชิ้นน่ะนะแซ่บแซ่บจวดจวดเธอได้พี่น้องเอ้ยจวดจวดเธอนั้น
คำที่สองเลยพี่น้อง คำที่สองเลย ข้าวเหนียวนี่มีคุณสมบัติพิเศษเวลาจ้ำเข้าไปนะครับ น้ำตำหูสิเล่นจูดเข้าไปนะครับป้านนักข่าวยูทูบเบอร์เล่นไปถ่ายมือนั่นนะครับผม
อืมอร่อย
อืม
แซ่บ แซ่บหลายแซ่บหลาย กินเลยไอ้นั่นวีออสมะม่วงนะกินเลย กินให้หมดเลยมะม่วงนะ
อืม
อยากกินน้ำเด
อร่อย้ แอนกินสาหร่ายนี้นะคะ สาหร่ายนี้ไม่เค็ม นะคะกินข้าวได้นะคะ
ไทยบ้านนอก
คือ
อืม
คือแอนเป็นคนกินไม่ยากนะคะกิน
ซีบอกว่าอยากกินน้ำเด
อืม้เรื่องนั้นครับ
เยอะๆนะขอบคุณค่ะ
ผมกินห้าคำเท่านั้นครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ
ห้าคำอิ่มครับ
อิ่มแล้วพาน้องไปเล่นวัด
ครับพาน้องเรียนวัดนี่ ทางเข้าเลยพี่น้องเด้อนี่ แต่แม่นจี้มันเข้าจี้ดึกสึงว่านี่บัดเลย
กินหมดปั้นนี่พาน้องไปเล่นวัดเด้อนะผู้เฒ่าเพิ่นว่าสมัยแต่ก่อนเนาะบ่าว
เป็นวัดคืออย่าง
บ้านนอกเนาะ
ครับ
กินข้าวอิ่มหมดปั้นนี่พาน้องไปเล่นวัดเด้อเพิ่นว่า
มันหมายความว่ายังไง
คือมันจะมีบางช่วงบางเวลานะพี่น้องที่เฮาคืดอยากนะ
อืม
ที่เฮาคืดอยากแบบจะจวดแบบ
มันเป็นคำของอัน
อืม
เผ็ดๆนะครับ
ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าแต่เก่า
บางทีเฮาเพื่อให้เพิ่นตามให้ก็
มันบ่มีหม่องเว้นเนาะหม่องวัดมันบ่มีสถานที่
อาจจะบ่ถือใจเฮาเฮาก็ตามเอา แซ่บบ่แซ่บเฮาก็กินเองอะนะ
อืม
อันนี้ผมกับขออนุญาตตำเอง สามได้สองคำนะครับ ผมขอห้าคำครับอิ่มครับเพราะว่าแต่ละคำของผมนี่ซ้ำหน่วยไข่
พริกจักเม็ด
ดูตำจังเยอะกินห้าคำ
เป็ดนี่ครับ
เออ พริกกี่เม็ด
สามสิบ
ประมาณสามสิบสามสิบสองนี่แหละ
ปาด
ซ้ำอายุ
เดี๋ยวนะพี่น้องเด้อ
เอฟ ซีแซ่บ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 บอเออ
สังเกตนะครับผม มันได้ประเด็กต้อนน้ำครับประเด็กต้อนของปู่มุนีนะ
แซ่บบอไทยบ้านนอก
เน้นๆเลยพี่น้อง
วัดข้ามเข่าไหมเนาะ
แอน
อือหือ
ข้ามเข่าไหม น้องแอน นั่งใกล้น้ำลายไม่ไหลบ่
ทนายตั้มไลฟ์สด
ไม่ได้เพราะแอนกินมาแล้ว กินข้าวทั้งสองจานโอ้จานหนึ่งแกเต็ม
เดี๋ยวผมกินข้าวแล้วผมจะลงครับ
โอ้ยข่อยคือ
ทำใหญ่ดีจัง
มือข่อยซูนบ่เมื่อกี้นี่โอ้ย
ตอนนี้เด็กเดอร์รอเราอยู่นะคะ
ไหน
ตอนนี้เด็กเดอร์รอเราอยู่อยู่ในรถนะคะเดี๋ยวเราทำภารกิจเดี๋ยวเราไปสกลนครต่อค่ะ รอพี่ไทยมานอกกินข้าวก่อนจ้ะ
ได้สามคำแล้วอีกสองครับ
จ้ะ ขอบคุณนะคะ ยอดไลค์ สี่พันสี่ร้อยหนึ่ง
คงไม่ดาเดี๋ยวไม่ดามาเก็บ
ดันดันห้าพันไลค์ได้ไหมคะ แอดกินส้มตำมังสวิรัติได้นะ ใส่ซีอิ๊วก็อร่อยค่ะ
อืม
จ้า แต่ว่าแต่ว่าแอดแอนทานข้าวมาแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ห่วงใยนะคะจ้ะสวัสดีค่ะพี่จำเรียงนะคะ สวัสดีพี่ศินีนาฏไทยมานอกกินเป็นตะแซบจ้า เพื่อนบ่ได้กินเขานะ ก็มาถึงก็ลุยงานกันเลยนะคะนะคะ ลุยงานกันเลยค่ะนะคะทะเบียนรถทะเบียนรถใหม่อะไรคะ ทะเบียนรถพี่อะ
สิไปกินข้าวอิ่มแล้วสิไปเฮ็ดงานหยัง
สามสอง
น้องแอน
สองแปด
สามสองสองแปด
สามสองสองแปด
กิน กินข้าวอิ่มแล้วจะไปไหนต่อ
อ๋อจะไปสกลนครนะค่ะ เรามีภารกิจที่จะไปที่สกลนครต่อค่ะ
ครับนี่คือคำสุดท้ายครับคำที่ห้าจบแล้วครับ
คำที่ห้าแล้วว่าสั่นพี่
จำ
อิ่มแล้ว
น้องเลย
แต่น้ำดิจำแต่น้ำไม่ได้กินข้าว
จำ คำที่ห้าแล้วพ่อกสิไปแล้วพ่อกสิไปพาน้องไปเล่นวัดแล้ว
ครับเสร็จแล้วคำที่ห้าจบแล้ว
คำที่ห้าคำสุดท้ายอิ่มแล้วพ่อสิพาน้องไปเล่นวัด
ได้
อย่าลืม อย่าลืมกินทุเรียนเอ่อที่ลุงพลให้ด้วยนะ
แล้วเด้อบัดนี้เด้อ
ครับผม
ค่ะพอดีลูกสาวเขา ให้ทุเรียน
ข้าวเหนียวนี่มันมีคุณสมบัติพิเศษพี่น้องถ้าแม่นข้าวเหนียว
ลูกสาวนะคะ ก็เลย เขาแกะมาให้ลูกกินค่ะจ้ะ
บ้านนอกคอกนาบ่แม่นข้าวบ่แม่นข้าวเหนียวที่เป็นกระสอบที่เราซื้อจากโรงสีใหญ่นะ หรือว่าซื้อในห้างแต่ถ้าเป็นโรงสีบ้านนอกคอกนานี่เราต้องจับมานะครับถ้าเราบริหาข้าวกะหาข้าวเปลือก บริหามาคีหินออกเนี่ยเราต้องหาซะก่อนพี่น้องถ้าเราจะได้ย่ำมาคีหินพี่น้องเลย นะครับอันนี้ขออนุญาตกินข้าวเด้อ ปั้นข้าวเหนียวแล้วพี่น้องเลยบ้านนอกคอกนาเนี่ย จ้ำลงไปมองเก้านี่ละพี่น้องเลย พอเราจ้ำปั๊บนะครับน้ำน้ำมะนาวน้ำไม่ยังซื้อเล่นจูดมาทันทีครับเหมือนกับยูทูบเบอร์กับนักข่าวเล่นอยู่หน้าศาลจังหวัดนครพนมครับผม
มี เออ
เฮ้ยมุกดาหารมุกดาหาร
เล่นจุ่มเข้ากันเลย เออมุกทหารครับ
มุกดาหาร แล่นจวดทางนั้นจวดทางนี้แมันบ่
อืม อย่าบอกใครพี่น้องเอ้ย
ก็
อร่อย
มันจะออกเค็มครับ แต่มันจะออกส้ม มันออกเผ็ด
เออ
ได้ทุกรส
มันออกหอม
อืม
มันออกจวดครับ
จ้ะเยอะมาก
ได้ทุกรสชาติเลยนะคะ
ใครกินแล้วติดใจครับ
ครบครบทุกรสชาติเลยเด้อกินแล้วจวดจวด
ฝากจ้องเฟิร์น Channel หนึ่งหกแปดเก้า
งวดหน้า
นะคะ
ด้วยนะ
ผมจะตามมังถั่วครับ
จ้ะ
จวดจวดเลยนะ
แซ่บ พริกสามสิบเม็ดที่ดู
หนังเข้มมาจี่น้ำบ่
เดี๋ยวขยะไปทิ้งแป๊บหนึ่ง สวัสดี
เอาหนังเข้มมาจี่น้ำเด้อ
ขอบคุณนะ
อ่าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องแม่โจ้กกอกด้วยนะคะสวัสดีค่ะ